Go！这帮傻缺基金给我做了一个。6分钟，走路，看到海。8分05开始计时，咱们走到海岸的那边，也就是今天比赛的现场，在海岸的最另外一端，我们徒步过去看看可以走多久。8分05，启动，Let's go。
I love your
Hello.
Can I take a photo? Can I have photo?
โอเค
Can I touch your hair?
โอเค
That's amazing.
ครับ
That's amazing.
ครับ
Are you that hard? Hard, hard.
<laughs> เออ
Marijuana. We smoke everything.
รู้สึกอย่างไรบ้างครับป้าวันนี้ เราฝากถึงทางบ้านยังไงบ้างครับสำหรับ FC ทางบ้าน ป้าจุ๋มบอกว่าเสียงไม่มีเพราะรักคุณสวัสดีครับ
ตอนนี้เวลาผ่านไป2 นาทีแล้วนะคะ นักกีฬาเหลือเวลาอีก13 นาทีค่ะ เหลือเวลาอีก13 นาที
Scaba. Oh. Beach. Disco. All menu food. Smith.
ตอนนี้เหลือเวลาอีก5 นาที3 วินาทีนะคะนักกีฬา
<laughs> 我觉得这个位置还是不错的。好吧，35分钟算到28分钟，我们走完的路程停止了。稍微在这儿坐一下，看看这些新 surfer，欣赏一下这个 Scuba 的风景。你来问到了3分钟整，哈哈。
มาลุ้นคะแนนลูกสุดท้ายของสีดำนะคะ ว่าจะเอาตัวเองเข้ามาเป็นอันดับ2ได้หรือเปล่าค่ะ นับถอยหลังค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาการแข่งขันค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับวัยรุ่นทั้ง4ท่านด้วยนะคะ นักกีฬาจับคลื่นแล้วก็นอนบนบอร์ดมาได้เลยนะคะ ไม่ยืนแล้ว โอเค น่ารักมากค่ะ
ทุกคนสุดยอดมากเลยนะครับ
รอคะแนนอัปเดตอย่างเป็นทางการจากกรรมการสักครู่นะคะ แหม สีสันนี่มาเต็มมากเลยนะคะ พอมันเป็นการแข่งขันในรุ่นยุวชนนะคะ มีกำลังใจเป็นภาพที่ดีมากเลยค่ะ ลงไปรับเพื่อน ลงไปช่วยถือบอร์ด เอาธงกรรมการลงไป กรรมการโมโต้กับบังแป้งนะคะ บังแปงนะคะ ขึ้นมาที่หอคอยกรรมการด้วยค่ะ ตอนนี้คะแนนยัง ขอเวลาให้กรรมการสักครู่นะคะ นักกีฬาทั้ง4ท่านรออยู่ก่อนนะคะ อันดับที่1ค่ะ พี่เสกเป็นของเสื้อสีแดงค่ะ พี่เสกสัมภาษณ์สีแดงได้ค่ะ นักกีฬาใน heat ต่อไป พายเข้ามาในจุด line up standby ได้เลยนะคะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ ผู้ชนะแล้วนะครับอย่างเป็นทางการนะครับ เสื้อสีแดงนะครับ น้องพิเชษนะครับ จากบางกะยานะครับมา
ลงมือไม่ต้องลง โอ้มานี่
有几个穿着厚衣服的啊，看来是晚上不走的那种。哇哦，夕阳又来了，来一波，帅气！哦，来一波。好，来一波！明天决赛。哇哦，远处是个妞，逮不着啊，着急呀。明天见了。哇，这个夕阳看的我没舍得走，再待一会儿。夏威夷，哇，不一样，太美了。哇哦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 ！
帅的你，哎呦呦呦呦，还能走啊！ตายนะครับ
ปลากะปิ
ปลากะปิ
อะไรปลากะปิ
ปลากะปิ อันนี้กันส่ง กันส่ง ปลาปลาปลา
ปลากาโต
ปลาปลากระโต ปลา
ปลากระบอก
ปลากระป๋องปลากระโตปลากระป๋อง
ล่าด้วยสิแล้ว ล่า
ปลากระโตเพาะ ปลากระ